เอาละเรื่องถาดหลุมพี่วิโรจน์ของเรามาแล้วค่ะจริงๆแล้วพี่วิโรจน์ควรจะต้องพูดถึงเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต
ใช่
แต่พี่วิโรจน์พูดถึงเรื่องถาดหลุมพี่วิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนอภิปรายในการอภิปรายงบประมาณรายจ่ายประจำปี 68 วงเงิน 3.75 ล้านล้านบาทนะคะซึ่งปรับลดลงไปฉันอ่านไม่ได้ฉันเป็นโรคทิศนาเธออ่านหน่อย ฉันอ่านไม่ได้
<laughs> สวัสดีจ้าน้องทิศนานะฮะ
ปรับลดลงไป
7,800ฮะ
ฮะนี่ไง
มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ มันพิมพ์ผิดปะเนี่ย
ทำไมยังไม่ผิดหรอก
พี่ 7,824 ล้าน398,500 บาท
7,824 ล้าน ขอโทษนะครับเอาคุณเอาคำว่าล้านออกไปนะ3,700,000 3,700,000
เออ
คุณปรับออกไปแค่7
อ๋อ
3,700,000คุณปรับออกไป
วงเงินเต็มมันคือ 3,750,000 ล้านบาท
7,800 3,750,000 ล้านบาทนะ ผมถึงบอกว่าเอาง่ายๆนะ
แล้วก็ปรับออกไปแค่
มีอยู่3 ล้าน 7อ่ะปรับออกไป 7,000 บาทอ่ะ
7,000 ล้าน เออเออเออมี3 ล้าน 7 น้อย
เอาแค่นี้ ม
โอเคั
นเยอะหรือน้อย
น้อย
โอเค
โอ้โห
เขาบอกว่าพิจารณาเรียงรายมาตราโดยเข้าสู่การพิจารณามาตรา8
ใช่ไหม
แปรดเลยนะ
มาตรา
มาตาแปรด
8กระทรวงกลาโหม นายวิโรจน์เนี่ยอภิปรายว่าเขาได้รับเบาะแสและกลิ่นแปลกๆในการจัดซื้อของกรมพลาธิการทหารบกในปีงบประมาณ 67
<laughs> ทำไมเป็นหมาเคนายแล้วเสียดม
ไอ้กลิ่นแปลกๆนี่นะมันเหม็นรุนแรงขึ้น
เออ
และเกิดซ้ำอีกในปีงบประมาณ 68 เขาจึงได้ประสานกับกรรมาธิการเพื่อขอเอกสารการจัดซื้อจัดจ้างของกรมพลาธิการทหารบกในงบปี 68 ปรากฏว่าจี้อย่างไรตามอย่างไรกองทัพบกก็ไม่ส่งรายละเอียดงบพลาธิการมาให้สักทีสุดท้ายทนไม่ไหวต้องไปเช็คข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างของกรมพลาธิการทหารบกในปีงบประมาณ 67 มาเทียบเคียงแล้วมาปะกับโครงการจ้างทำถาดหลุม 10,000 ใบ 10,000 ใบ
หมื่นใบ
จ้างทำถาดหลุม 10,000 ใบในราคา 5,160,000 บาทชนะเลิศอ่านได้
<laughs>
5,160,000 บาทโดยผู้
ดีใจกับแก้วตาด้วยนะจ๊ะ
ชนะการประมูลชนะด้วยราคา <laughs> ประมูลจ้างทำถาดหลุมนะ จะพูดปากหลุมเมื่อกี้
ปาก
จ้างทำถาดหลุม
<laughs>
10,000 ใบ
นี่ขนาดเปลี่ยนแว่นแล้วนะ
อ่า
ราคา 5,160,000 ผู้ชนะชนะด้วยราคา 5,150,000
ลดให้10,000
ต่ำกว่าราคากลาง
<laughs>
10,000 บาท แทนที่จะซื้อได้ก็ไม่ซื้อกลับไปจ้างก็ทำเท่ากับถาดหลุม1ใบเฉลี่ยใบละ515 บาท วิโรจน์บอกว่าหากเทียบราคากับแอปซื้อสินค้าทางออนไลน์ไปเทียบกับแอปนะ ถาดหลุมเหลี่ยม 6 ช่อง 1 ใบยี่ห้อดีๆราคา 360-380 บาทเท่านั้น ถามว่าทำไมกองทัพบกต้องดิ้นรนจ้างผลิตถาดหลุม ทำไมกองทัพบกต้องดิ้นรนจ้างผลิตถาดหลุมทำไมไม่ซื้อของดีๆที่มีขายอยู่ในท้องตลาดนั่นเป็นเพราะถาดหลุมยี่ห้อดีๆที่ขายตามท้องตลาดมีความยาว 39.4 เซนติเมตรแต่ถาดหลุมของกองทัพบกยาว 42.5 เซนติเมตรยาวกว่า 3.1 เซนติเมตร ถาดหลุมที่ขายเขายาว 39.4 กองทัพบกคือยาวกว่า ล็อกสเปคกันไง คือสร้างใหญ่กว่ายาวกว่าเพื่อจะได้กินกันได้เยอะๆวิโรจน์ว่ากินกันให้จุกๆที่ผ่านมาอาหารการกินของพลทหารในหลายค่ายมีแต่เรื่องร้องเรียนมาตลอดมีแต่ข้าวเปล่าพูนเต็มถาดหลุม กับข้าวหยิบมือเดียวของไหว้สัมภเวสีตามเสาไฟฟ้ายังเยอะกว่าเลย นายวิโรจน์บอกพอมาดูสัญญาจ้างเลขที่ 46/67 ก็เห็นว่านี่ไม่ใช่การจ้างทำถาดหลุมธรรมดาซะแล้ว แต่เป็นอาวุธรูปแบบใหม่ของกองทัพบก ถาดหลุมต้องถูกจ้างทำผลิตด้วยเหล็กกล้าไร้สนิมยี่ห้อ SUS 304 หรือทำด้วยวัสดุที่ดีกว่าก็ได้ วัสดุที่ผลิตภายในประเทศ 60% ทำให้รู้ว่าที่ถาดหลุมกองทัพบกแพงขนาดนี้ผมเดาว่า 40% ต้องเป็นแร่ไวเบรเนียมจากประเทศวากันดาที่ใช้ทำโล่ของกัปตันอเมริกาแน่นอน อันนี้ก็ประชดนะ
อืม
ในสัญญาจ้างยังอนุญาตให้ผู้ชนะการประมูลสามารถจ้างช่วงได้อีกดังนั้นมันต้องเป็นอาวุธสงครามชนิดพิเศษเมื่อเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมโรงงานจะพบว่าใบอนุญาตประกอบกิจการหรือว่ารง4ของบริษัทที่ชนะการประมูลไม่ได้รับอนุญาตให้ผลิตภาชนะเครื่องใช้ในครัวด้วยสแตนเลสเป็นไปได้ว่าบริษัทที่ชนะการประมูลไปจ้างช่วงบริษัทอื่น การที่กรมพลาธิการกองทัพบกไม่ส่งข้อมูลให้กับกรรมาธิการจึงเป็นพฤติกรรมที่ส่อเจตนาล็อกสเปคปกปิดซ่อนเร้นข้อมูลการจ้างผลิตถาดหลุมที่มีราคาแพงเกินจริงกว่าท้องตลาดและในปีงบประมาณ 68 เป็นไปได้ว่าที่จ้างผลิตถาดหลุมในลักษณะแบบนี้ยังมีอีกดังนั้นผมจึงขอเสนอปรับลดงบประมาณลงโดยคำนวณราคาถาดหลุมกัปตันอเมริกาลบด้วยราคาถาดหลุมตามท้องตลาดคือเอา515ลบ306คูณด้วยหมื่นผมจึงเสนอปรับลดงบค่าใช้จ่ายในการบริหารงานทั่วไปของกองทัพบกลง 1.55 ล้านบาท ถาดหลุม คือจะเวียนอยู่อย่างเงี้ยเกณฑ์ทหารเกณฑ์อาหารถาด
ถ้า
อาวุธ
หลุมอาวุธ
ถ้าหลุมนี่กี่หลุมนะห้าหรือหกหลุมเมื่อกี้
5 หลุม
บอกไหม ห้าหรือหก
หก
6
หก
หลุม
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 หก
ผมเปิดไปดูในเช็คใน Google เปิดดูอะหัวมาลาย510 บาท สแตนเลส510 บาท แล้วมันก็500กว่าบาทไม่ใช่เหรอ
ใช่500 กว่าบาท
อืม
แล้วมันจะยิบย่อยอะไรยังไงอะ
515
เออมันจะอะไรอะไรกันนักหนากับไอ้เรื่อง5 ล้านบาท
วิโรจน์บอกว่าวิโรจน์ไปเจอแค่360ไม่เกิน 380
มันต้องดูเกรดด้วยไง
แล้วมัน SUS อย่างที่คุณพูดหรือเปล่าล่ะก็ไอ้ SUS 304ที่คุณว่าคุณก็ดูสเปคเขาด้วยดิ
อืม ดูสเปคด้วย
เนี่ยผมก็เขียน
ก็บอกว่าแล้วทำไมมันต้องเป็นสเปคขนาดนั้นล่ะ
ก็สแตนเลสซะ
ไม่ใช่กะลาข้าวหมานี่มึงข้าวคนกิน
อ้าว
จะไม่ให้เขากินดีๆแล้วใช้ทนทนต่อไปอีกตั้งหลายรุ่น
เออ
แม
จิ๊บจ้อ่ยว่ะเออ
หาเรื่อง
เสียของอะประธานกรรมาธิการเนี่ยเสียของ
ก็เป็นประธานนะ
คือทำเรื่องใหญ่กว่านี้ไม่ได้เหรอ
โอ้เขาเป็นประธาน เนี่ย stainless steel
ไม่ ได้
ทำเรื่องกะโหลกกะลา
SUS 304 นี่เนี่ยก็510 บาท เนี่ยก็ search หามันก็510อ่ะ
อ่า อ่า
คือถ้าเกรดเนี้ย
จริงมันจะมีอย่างบางและไม่บางอ่ะพี่อย่าง
ใช่
มี
พี่ซื้อมาเล่นอ่ะ
มันมีหลายเกรดไง
มันมี
พี่ซื้อมาเล่นอ่ะ
ครับ
ที่ตลาดอ่ะ199อ่ะหกหลุมเหมือนกันซื้อมาเล่นไง
อันนั้นมันเล่นขายข้าวแกง
ก็แก๊ง
ใช่ใช่ซื้อมาเล่นไงเวลา
เออ บางมากนั้น
มีงานเลี้ยงอ่ะบางบ้านมัน
แล้วก็จะมาแดกดันอะไรกับตันอเมริกาอะไร
เอ
เพื่ออะไรอ่ะ
งานเลี้ยงมีเราก็ซื้อถาดหลุมมาให้เพื่อนเราแบบตักใส่ถาดหลุมกินอะไรเงี้ยซื้อมาเล่นอ่ะซื้อมาเล่น
ประชาชนไม่ได้อะไร อ่าอ่า
ครับ
มันก็มีราคาแบบ100กว่าบาท200กว่าบาท300บาท
ใช่ อืม
ใช่มันก็จะบางเฉียบไง
500กว่าบาท แต่
ของเล่น
ฉันเดาว่าอันนี้นะความที่ทหารเนี่ยเขาต้องใช้เยอะ
ใช่
เอ่ต้องใช้เยอะ
แล้ว
ใช้ต่อ
ต้องใช้หลาย
ก็
เนื่อง
รุ่น
ต้องใช้นานด้วยหรือเปล่าแล้วปกแป๊กปกแป๊กตุ๊กแก๊กตุ๊กจัก
เออ
อืม
มันก็ต้องหนาหน่อยไหมอ่ะ
เอ อะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็อันนี้ก็บอกอันนี้
นะ
ง่ายสุดก็คือให้ไอ้จิรัตที่มันไม่ได้เกณฑ์ทหารน่ะเข้าไปเป็นทหารซะ
ปาริ
แล้วก็จะได้เห็นถาดของจริง
เออ อืม
จบไป
มันจะได้กินข้าวจากถาดจริง
เอ
อืม
อ
แล้วใครจะเลี้ยงแมวให้มันนะ
ให้มันไปล้างถาดด้วย
แม่เขาอยู่ไม่ใช่เหรอเลี้ยงแมวไป
เออ
เออ
วันนี้ยังไม่ได้ใบสอดอเลยนะ
ก็ยังไม่กล้ามาโชว์เลยอ่ะ
แต่โชว์กันมติชน
ก็โชว์ทีเดียวถูกจับผิดก็เลยไม่โชว์อีกเลยคนขอดูทีหลังก็ไม่ให้ดูละ
แบบ ควักออกมาแล้ว
บอกว่า เป็นมายากลอ่ะ
จิรัตโถ
<laughs> จิรัตเธอเสียสละหน่อยนะ เธอไปเป็นทหารซะ